โรงพยาบาลนี้นะคะเป็นโรงพยาบาลชื่อนะคะโยเซฟคังเคนเฮานะทุกคน โรงพยาบาลนี้นะคะเขาก็จะ มีความสามารถพิเศษในการรักษานะคะ
Morgen.
มีความสามารถพิเศษนะคะในการรักษามะเร็งเต้านมนะคะเขาก็จะนะคะเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็เก่งทางด้านนี้นะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากออสเตรียค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลานะคะ 6:30นะทุกคน วันนี้นะคะบีก็มีนัดนะคะที่จะเข้าวีนนะคะ เพื่อจะไปทำ therapy นะทุกคน และ <laughs> ตอนนี้นะคะที่นี่นะทุกคนมันมืดมากๆเลยนะ บีก็เลยนะคะนี่ทุกคน พื้นนี่นะคะเป็นแบบน้ำแข็งเป็นแม่คะนิ้งเลย ขาวไปหมดทั้งถนนนะคะ แล้วก็ เวลาเดินนะคะต้องระมัดระวังนะทุกคน เพราะว่านะคะ มันจะทำให้เราลื่นได้นะทุกคน อาจจะเกิดอันตรายนะคะ ต้องค่อยๆเดินนะคะ ส่วนกระจกนะทุกคนก็ไม่ต้องห่วง แน่นอนอยู่แล้วนะคะ มันต้องมีน้ำแข็งเกาะแน่เลย ตอนนี้แฟนบีนะคะก็ได้ นะคะ ทุกคนขูดน้ำแข็งอยู่ นะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรียค่ะ วันนี้นะคะบีก็ได้มีนัดนะคะกับทางโรงพยาบาลนะคะ ที่จะต้องเข้าไปให้เทอราปีนะทุกคน วันนี้นะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวมากๆเลยนะคะ หนาวจนน้ำในขวดนะคะ ที่บีเอาไว้ในรถนะทุกคนเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ และทุกคนจะสังเกตดูได้นะคะจากข้างทางนะ น้ำนะคะก็จะเกาะตามถนนนะคะ เวลาเดินหรือขับรถนะคะ จะต้องระวังลื่นมากๆเลยนะคะ อากาศนะคะที่จะทำให้หิมะตกได้นะทุกคน มันก็จะอยู่ที่0นะคะ ถึง-1องศานะคะ แต่วันนี้นะคะ-4องศานะทุกคน มันก็เลยจะทำให้นะคะ ถึงจุดเยือกแข็งนะคะ ทำให้น้ำในขวดนะคะ หรือว่าน้ำที่เกาะตามถนนนะคะ รวมตัวกันนะคะ เป็นน้ำแข็งได้ค่ะ เมืองที่บีอยู่นะคะ ก็ชื่อเมืองสต็อกเคอร์เรานะคะ และเรากำลังขับรถเข้าไปในวีนนะคะ ก็ห่างกันอยู่ที่ประมาณ 36 กิโลเมตรค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังขับรถเข้าไปในวีน ซึ่งวีนนะคะจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือกรุงเวียนนานะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงนะคะของประเทศออสเตรีย หรือมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ เรียกว่าอุสเตอร์ไลและใช้ภาษาดอยในการสื่อสาร และใช้เงินเป็นเงินยูโรค่ะ และวีนนะคะก็แบ่งเป็น 23 เขตนะคะ หรือที่นี่เขาเรียกกันว่า dreiunzwanzig Bezirk นะคะ และที่เราจะไปนะคะที่โรงพยาบาลนี้นะคะ ก็อยู่นะคะที่ Bezirk 13 หรือว่า Bezirk 13 นั่นเองนะคะ โรงพยาบาลนี้นะคะ ชื่อโรงพยาบาลซังโยเซฟคังเคนเฮานะคะ เป็นโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญนะคะในการรักษามะเร็งเต้านมนะคะ ถ้าพูดถึงโรงพยาบาลรักษามะเร็งเต้านมนะคะ ก็จะต้องเป็นที่นี่เลยนะ อันดับหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลมะเร็งเต้านมของบีกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ มีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายไหมนะคะ
Bitte später โทนี่ โอ้ยทุกคนยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ มันมีน้ำค้างหยดลงมาด้วยไงทุกคน
Guck mal.
บูด โอ้ย ลื่น
Hm?
ลื่น Ich rutschen
ทุกคนคะบี
Ja.
Vorsicht
นะลื่นเลยค่ะ
<laughs>
รองเท้าของบีมันไม่เกาะถนนนะคะ แต่ว่ากล้องของบีนะคะ
Sag dich schon
ระบบกันสั่นมันดีมากๆเลยนะคะ เลยทำให้ทุกคนไม่รู้ว่าบีลื่นนะคะ
โอ้ยบีใส่รองเท้าผ้าใบมานะคะ บีก็ไม่คิดว่า มันจะมีน้ำแข็งเนาะเกาะที่ถนนนะทุกคนมันลื่นมากเลย
Ja, glatt alles.
อืม
Es ist.
ค่ะ
บีนะคะ บีป่วยเป็นมะเร็งเต้านม และการรักษาของบีนะคะ ก็คือคุณหมอจะให้คีโมนะคะ ทั้งหมด 8 ครั้งนะคะ การให้คีโมของบีนะคะ ผมก็จะร่วงนะคะ ก็จะมีอาการอ่อนเพลียนะคะ หลังจากที่นะคะ เราให้คีโมครบทั้งหมดแล้วนะคะ 8 เข็มนะคะ เขาก็จะให้ therapy เรานะคะ ตลอดทุกๆ 3 อาทิตย์นะคะ และทุกๆ 3 เดือนนะคะ บีก็จะมาตรวจเช็คร่างกายนะคะ จะต้องมานอนที่โรงพยาบาลนะคะ 1 คืนนะคะ เพื่อที่จะ check up ใหญ่นะคะ ว่านะคะมันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นมาที่ร่างกายไหมนะคะ ส่วนเรื่องรายจ่ายนะคะ ทุกคนบีไม่ได้จ่ายเงินเลยสักบาทเดียวนะคะ บีใช้บัตรประกันสุขภาพกับแฟนนะคะ บีแต่งงานและจดทะเบียนสมรสนะทุกคน แต่มันก็จะมีส่วนต่างนิดหน่อยที่เราจะต้องจ่ายเองนะคะ เช่นค่ายานะคะที่เราจะต้องจ่ายเองนะคะ หรือว่านะคะถ้าบีต้องมานอน check up ใหญ่นะคะที่นี่นะคะ 1 คืนนะคะ เขาก็จะมีบิลนะคะ ส่งไปที่บ้านเรานะคะ ประมาณ 25 ยูโรนะคะทุกคน เราก็จะไปจ่ายส่วนเกินตรงนั้นนะ ก็แค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้ามาหาหมอมารับ therapy แบบนี้นะคะ บีไม่ได้จ่ายเงินเลยสักบาทเดียวนะทุกคน ตอนนี้นะคะเราสองคนก็มาก่อนเวลานะทุกคน บีมีนัด 8 โมงนะคะ ตอนนี้ 7:45 นะทุกคน บีนะคะก็เลยมารอนะคะ ตรงห้องที่เขาเอาไว้รับรองแขกนะทุกคน หรือว่าเอาไว้รับรองคนป่วยนะคะ ตรงนี้นะทุกคน ทุกคนสามารถนะคะที่จะดื่มกาแฟนะคะ หรือว่าชาได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะห้องที่เขาเอาไว้สำหรับคนป่วยนะทุกคน ก็คือนะคะสามารถอุ่นอาหารนะคะ แล้วก็ยังมีตู้เย็นนะคะ มีตู้เย็น เพื่อที่เรานะคะ เพื่อที่คนป่วยนะคะ สามารถที่จะเอาใส่อาหารนะคะ
Kein Zuckerschütze dazu?
Ja, bitte, danke.
Einer genug oder zwei?
Eine genug, danke. อุ่นนี่นะคะ แล้วก็จะมีนะคะของนะคะ อยู่ในตู้เย็นด้วยนะทุกคน ซึ่งอันนี้นะคะเราสามารถที่จะหยิบกินได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราหิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเนยชีสแยมนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้ที่เขาเอาไว้ใส่ขนมปังนะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะคะสำหรับญาติผู้ป่วยนะคะ หรือตัวผู้ป่วยเองนะทุกคน ก็จะมีหนังสือพิมพ์ให้อ่านด้วยนะคะ
Ja, gut.
<laughs>
Hast du vielleicht eine Brille mit für mich?
โอ้ย เสียชีวิต
Na, irgendwo in einer.
บริเวณตรงนี้นะทุกคนก็จะเป็นตึกนะคะ พักฟื้นของคนไข้นะคะ ส่วนข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ สวนสาธารณะนะคะ ถ้าเป็นช่วงนะคะหน้าร้อนนะทุกคน ก็จะมีดอกไม้เยอะมากๆนะคะ ก็จะสวยงามนะทุกคน โรงพยาบาลนี้นะคะ โรงพยาบาลนี้นะคะเป็นโรงพยาบาลชื่อนะคะโยเซฟคังเคนเฮานะทุกคน โรงพยาบาลนี้นะคะเขาก็จะ มีความสามารถพิเศษในการรักษานะคะ
Morgen.
Morgen มีความสามารถพิเศษนะคะในการรักษามะเร็งเต้านมนะคะเขาก็จะนะคะเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็เก่งทางด้านนี้นะทุกคน ซึ่งนะคะก็เป็นความโชคดีของบีมากๆเลยนะคะที่บีได้นะคะมารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนี้นะคะหมอนะคะแล้วก็ พยาบาลที่นี่นะคะ น่ารักมากๆนะคะดูแลนะคะเป็นกันเองนะคะ โรงพยาบาลที่นี่นะคะเวลาที่เรามารับการรักษานะทุกคนเขาก็จะแบ่งแยกนะคะเป็นห้องๆนะคะอย่าง ห้องนะคะที่เขาเอาไว้สำหรับรองรับผู้ป่วยที่มานอนค้างคืนนะคะหรือว่ามารับคีโมหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งแยกไว้อีกที่หนึ่ง แล้วก็นะคะสำหรับบีนะคะบีมารับยานะคะ มารับแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะเขาก็จะให้มาที่นี่นะคะซึ่งเขาก็จะมีเตียงนะคะรองรับสำหรับผู้ป่วยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะที่บีมานะคะคนค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะทุกคน โซนที่บีมานะคะเขาจะเรียกคลินิกนะคะ Tagklinik นะคะหรือคลินิกสำหรับผู้ป่วยที่มารับยาแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะแล้วก็รวดเร็วนะคะพอมาถึงนะทุกคนเขาก็จะเจาะเลือดบีนะคะซึ่งเอาไปเข้าห้องแลบนะทุกคนแล้วถ้าได้รับผลจากห้องแลบแล้วนะคะว่าทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะให้ therapy เรานะคะตอนนี้การให้ therapy ของบีนะคะบีจะให้ยาแค่ 5 นาทีนะคะเป็นการใส่หลอดใหญ่ๆนะคะแล้วก็เอามาฉีดเข้าที่ต้นขานะคะแต่จะใช้เวลานะคะประมาณ 5 นาทีนะคะ
Ach so. Ja.
หลังจากที่เรานะคะให้ยาเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมีจดหมายให้เรานะคะเป็นจดหมายนะคะ
Hat nicht geschaut, ne?
เกี่ยวกับเรื่องการให้ยาของเราทั้งหมดเลยนะคะ
Ach so. Ja, du schon, aber ich nicht, ne?
เราจะต้อง อ่านแล้วก็ตรวจสอบ นะคะ
Hat gedacht, alles funktioniert.
ในใบที่จดหมายที่เขาให้มานะคะเขาก็จะมี
Die Doktor auch nicht. Okay.
นัดครั้งหน้านะคะคุณจะต้องมาตอนไหนนะคะแล้วเขาก็จะเขียนไว้เลยนะคะว่าตอนนี้เรากินยาอะไรเราใช้ยาอะไรนะคะ เป็นแบบไหนนะคะแล้วก็นะ คะเขาก็จะเขียน
Ah ja, genau, ist neu und dann, ja,
ไว้เลยว่าตั้งแต่ เดือนไหนปีไหนคุณ มา
verstehe schon.
ตรวจร่างกายนะคะมีอะไรบ้างนะคะเขาก็จะ เขียนใส่ไว้ในจดหมายหมดเลยนะคะว่า
Schön, ne, bin wirklich scharf,
วันที่ 9 เดือน 1 คุณมาให้ยา คุณมาให้คีโมครั้งแรก ครั้งที่2ครั้งที่3จนถึงทุกวันนี้นะคะ เขาก็จะเขียนไว้หมดเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็นะคะจะต้องช่วยคุณหมอด้วยนะคะ เพราะว่าการรักษาพยาบาลที่นี่นะคะ มันจะต้องควบคู่กันไปนะคะ มันจะไม่เป็น feel เหมือนบ้านเราอะทุกคนที่แบบอะไรอะไรก็หมออะไรก็พยาบาลนะคะ แต่ที่นี่นะเราจะต้องช่วยคุณหมอด้วยนะคะ คือการดูจดหมายเรานะคะว่าเขาสั่งให้เราไปทำอะไรนะคะ เราก็จะต้องแบบพูดคุยกับคุณหมอนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองก็คือจะต้องไปเองนะคะ หรือถ้าเขาบอกว่าให้ตรวจเลือดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องดูดีๆว่าเราจะต้องไปตรวจเลือดวันไหนที่ไหน แล้วเราจะต้องไปเองนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณหมอนะคะ เขาจะมาหาเราอะไรประมาณนี้นะทุกคน และนี่นะคะก็คือประสบการณ์นะคะ การรักษาพยาบาลของบีนะคะ ที่ประเทศออสเตรียนะทุกคน วันนี้นะคะบีก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอของบีนะคะ วันนี้พูดยาวมากๆเลยนะคะ ทุกคน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
เนี่ยจ้ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะบีจะรู้ได้เราจะรู้ได้ไงนะคะ ถ้าเกิดเรามาที่ในวีนนะคะ ว่าเราอยู่เขตไหนนี่ ตรงนี้เขาก็จะเขียนไว้ให้เราดูนะคะว่า เราอยู่เขตไหนนะทุกคนข้างหน้าเขาก็จะเขียนเป็นเลขนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วีน 13 นะคะ แล้วก็ข้างหลังอะทุกคน มันจะเป็น ข้างหลังนะคะ มันก็จะเป็นชื่อถนนนะทุกคน ข้างหน้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะซูมให้ทุกคนดูนะว่ามันได้ ประมาณไหนนี่จ้ะ ตรงนี้นะคะเขาเป็นโรงเรียนนะคะ <laughs> ข้างหน้านั่นเป็นโบสถ์หรือเปล่าคะ
Gehört zur Schule.
อ่าฮะเอา อ่าฮะ Alles zusammen โอเค
Noch viele große Gebäude hinten.
โย
Sind viele solche Häuser.
ค่ะ
Das war alles eine Schule.
ขอบคุณค่ะ
Deinen Freund jetzt.
เดี๋ยว ตอนนี้นะคะเราก็บีเสร็จธุระแล้วจ้า ตอนนี้ <laughs> เพื่อนบี เกมา ขอบคุณมากค่ะที่รัก
วันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้สาระอะไรจากคลิปวิดีโอนี้บ้างนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Servus. Grüß dich.
<laughs>
Gabi.
ดีใจ